นี่ได้บักหลายแล้วของมันน้องใหญ่ ให้ปลาจ้าผลงาน ให้ปลาอยู่นากิน ปลูกอยู่บ้านเอาไปนาให้ปลากิน นี่ ก็ตบชวา จอก แล้วก็ แหนแดงนี่ไงแหนแดงก็มีเด้อ นี่แหนแดงก็มีเด้อ แหนแดงก็มีด้วยพอ ไป ให้ปลากิน อันนี้ให้ไก่กินเดี๋ยวแหนแดงมาใส่ดีกว่า ค่ะ วันนี้จะ ผสมอาหารลูกเจี๊ยบ นี่ก็มีหัวอาหารกับข้าวปลาย แล้วก็มีนี่วันนี้ แหนแดง แหนแดง มีแหนแดงน้ำแล้วก็มีอันนี้น้อย หางกระรอกแล้วก็นี่มีจอก มีจอกเดี๋ยวจะหั่นอันนี้ไม่ต้องหั่นนี่ใส่เข้าไปเลย จะหั่นจอก แล้วก็หญ้าหวาน ผสมอาหารให้ลูกไก่จ้า รอกิน <laughs> รอกินลองเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่ รอแป๊บหนึ่งเด้อ หั่น นี่ก่อน
โอ้ยคือว่านี่จอกนี่อิหยังนี่
เอาอันนี้แหนแดง
เนี่ย
เอาเห็น เป็นอาหารไก่หน่อยเนาะใส่ผสมหลายๆอย่างให้ได้โปรตีนครบ <laughs> อันนี้จอก
ผสมให้แต่ไก่เจ้าของผสมจักเทื่อบ่ล่ะ
เจ้าของกับผสมเจ้าของกับลูก ผสมกับเบิ้งออกเลย
มีดเข้าบ่นี่
มีดคมมาก
ติ
นี่เห็นหน่อยนี่ สิบ่คมไหนนี่มีแนวกรีดมีดด้วยนี่
ติ คนขยัน
ไก่ชอบ
เดินชายเป็นคนขยัน
ขยันอยู่แล้ว ขยันตั้งแต่เกิดแล้ว <laughs> ขยำผิดที่ อันนี้ อาหารไก่ อาหารลูกเจี๊ยบแล้วก็ข้าวปลาย อันนี้แหนแดงอันนี้แหนแดง อันนี้เป็นจอก นี่เป็น
หญ้า
หญ้าหวานอันนี้หญ้าหวานอิสราเอล ไก่ชอบมากที่น่ากับผสมลงไป ให้ลูกเจี๊ยบกิน นี่ผสมลงไป แล้วก็ใส่ แหนแดงลงไปด้วยวิตามินสูง แหนแดง
เติมวิตามินมันบ่
แล้วก็จอก ให้ไก่แข็งแรง
มันก็เหมือนขายบ่ได้ติตัวใหญ่ๆพุ่น
ขายหมดแล้วจ้า นี่ ขยำให้เข้ากัน ใส่น้ำหน่อยนึงก็ได้แต่นี่มันมีน้ำอยู่แล้วเนาะ มีแหนแดงมีน้ำอยู่แล้ว เจี๊ยบรอแป๊บหนึ่งเด้อ อันนี้ชุดหนึ่งเดี๋ยวทำอีกชุดหนึ่ง ทำอีกชุดหนึ่งทำชุดนี้ให้ไก่ ให้ลูกไก่ตรงนี้ก่อน ไก่ชอบมาก ไก่ชอบมากค่ะนี่ มาแล้ว มาแล้ว กิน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  กิน <laughs> อันนี้ เข้าไปเข้าไป กินกับเพื่อน อย่าออกไป จะออกไปไหนจะวิ่งไปไหน ให้ของกินวิ่งไปเลย อันนี้รุ่นเล็กรุ่นจิ๋ว อันนี้รุ่นจิ๋วนี่ รุ่นจิ๋วให้ข้างบน รุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋ว <laughs>